สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง Snowball fammozy อยู่นะครับ วันนี้ผมมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับมาให้ทุกคนได้ดู คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นในวันหนึ่งที่ฝนตกค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วผมก็กำลังขี่เจ้า แอล แปด ของผมเนี่ยกลับบ้านอยู่ ซึ่งก่อนที่จะรับชมเหตุการณ์นี้นะครับ ผมขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะประจานหรือชักจูงทุกคนให้ตัดสินคนในคลิปว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอยากชี้แจงเจตนาที่ผมได้ทำลงไปนะครับ เผื่อว่าใครที่รู้จักพี่เขานะครับที่อยู่ในคลิปก็ช่วยฝากบอกพี่เขาด้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อผมขี่รถนะครับมาจอดติดไฟแดง คือผมต้องยอมรับก่อนนะครับว่ารถผมเนี่ยคือท่อนี่เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ พอผมมาจอดติดไฟแดงเนี่ยจะเห็นว่ามีคนหนึ่งเนี่ยครับหันมามอง แต่ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะ เพราะว่าท่อรถผมมันดังแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรมาก แต่เมื่อไฟเขียวเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่าพี่สองคนนะครับรถสองคันเนี่ยเขากำลังถีบกันมาอยู่ แล้วผมก็เห็นว่ารถเขาเนี่ยไม่ได้มีไฟท้ายเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเออเขาไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ เพราะว่ารถอาจจะเสีย ผมจึงขี่ต่อท้ายนะครับ แล้วก็เยื้องไปทางขวา แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ เพื่อที่จะบังรถให้พี่เขา ทีนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปสักพัก ผมก็เห็น เออเขาหันมามองแปลกๆอะไรเงี้ย แต่ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ คือเราอยากจะบังทางบังรถให้เขาจนถึงร้านซ่อมรถถึงปั๊มน้ำมัน เพราะผมเห็นว่าฝนตกทัศนวิสัยอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วพอผ่านไปสักพักผมรู้สึกว่ามันแปลกๆชัดๆแน่ๆเลย ผมรู้สึกว่าทำไมเขาพยายามชิดซ้ายตลอดเวลานะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็จอด หลังจากนั้นนะครับผมก็แซงขึ้นไปเพื่อที่จะบอกว่าผมมาช่วยกันท้ายให้นะ แต่พอผมกำลังจะบอกครับ ผมเห็นหน้าพี่เขาหันมาพร้อมกันสองคนเลยนะครับ แล้วก็แบบไม่ยิ้มแย้มให้ผมเลยสักนิด
ไม่กันให้พี่ ไม่กันให้พี่
ผมก็เออไม่กล้าไม่กล้าที่จะกันให้เขาต่อแล้วนะครับ เพราะคิดว่าพี่เขาน่าจะคิดว่าผมขี่รถกวนตีนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรเขาคงหลบฝนมั้ง
ขี่มาจอดท้ายทำไม รถก็เห็นอยู่ว่ารถมันเสียแล้วจะมาจี้ท้ายทำไมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
งงเฉย
คือผมอยากจะบอกว่าถ้าผมทำให้พี่คิดแบบนั้นผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันเต็มๆอีกครั้งแล้วกันนะครับ
อ้าว ไม่กันให้พี่ ไม่เป็นไรเขาคงหลบฝนมั้ง งงเฉย